ช่วงมุขสั้นโดนใจ
ป๊าดมื้อนี้คือแต่งตัวงามงามไปหาหมู่หรือไปหาแฟนเนาะนี่
พี่ก็เนี่ยนัดเพื่อนไว้กะว่าจะไปช้อปปิ้งกันซะหน่อย
น้องคือบ่เหมือนผู้โดยสารคนตะกี้เลยเด้ครับ ผมเว้าเท่าใดก็บ่เว้ากับผมเลยน่าละเครียดเครียดโลดบ่คือน้องเด้ตาฮักตาฮัก
พี่ก็พูดเวอร์ไปน่ะ อุ้ย นี่โทรศัพท์ใครอะ
เฮ้ยบ่แม่นของคอยเด้อครับ ของผู้โดยสารคนเมื่อกี้คักๆเลยนี่ผมว่า
อุ้ยแล้วอย่างงี้เราจะทำไงดีอะพี่
อันผมว่าโทรไปแจ้งจสหอยดีกว่าครับ
โหจะดีหรอหนูว่านะลองหาเบอร์นี้แล้วโทรมา
ผมว่ามันบ่ดีมั้งครับ เอาจังสี่ เอาไปให้ตำรวจเปที่สุด ผมว่ามันบ่ดูยุ่งยากนำครับผมว่า
โอ้ยกว่าจะไปถึงสอนอกว่าจะเขียนความแจ้งความเนี่ยหนูว่ามันยุ่งยากจะตายเนี่ยลองหาเบอร์ล่าสุดนะแล้วก็โทรถามเลยดีกว่าพี่
อัน แล้วแต่น้องแล้วกันครับ อันเอาเลยครับโทรเลย
อุ้ยก็แค่เนี้ย วินี่ไงเบอร์นี้ไง พี่ นอกจากโทรศัพท์แล้วเพิ่งเห็นไอ้กล่องดำๆมันอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยไม่น่ากดเลย
อันผู้สาวผู้ที่นะฮักนะฮักตะกี้มันหายไปใส่เดี๋ยวเถอะ
อยู่นี่อยู่นี่
มันแมนบอ
แม่นแม่น
ตายเราค่อยไปส่งหดบ่ทันเดี๋ยวนี้
โอ้ยไม่ต้องไปส่งรถแล้วพี่ไปโรงพยาบาลเถอะจะตายแล้วเนี่ย
เอออันนี้ก็ดีคือกัน
ว่าแต่ตำรวจจะจับไหมพี่ฟันดำเลย
ผมกับว่าหูคือกันเด้อ อันไปโรงพยาบาล